มีโยมจำนวนมากถามมาว่าครุฑมีจริงไหมคำตอบก็คือมีจริงมีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ครุฑจัดเป็นเทวดาประเภทหนึ่งอยู่ที่สวรรค์ชั้นล่างสุดก็คือสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาอยู่ในความปกครองดูแลของท้าววิรุฬหกซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ของท้าวจตุโลกบาล เหตุที่ทำให้ต้องเกิดมาเป็นครุฑก็เพราะว่าทำบุญเจือด้วยโมหะ การเกิดของครุฑนั้นเกิดได้สี่แบบดังนี้ หนึ่ง เกิดแบบโอปปาติกะคือเกิดแล้วโตทันที สอง เกิดแบบชลาภุชะคือเกิดจากครรภ์ สาม เกิดแบบอัณฑชะคือเกิดจากฟองไข่ สี่ เกิดแบบสังเสทชะคือเกิดจากเหงื่อใครสิ่งหมักหมม ที่อยู่ของครุฑมีตั้งแต่พื้นมนุษย์ป่าหิมพานต์ป่าไม้งิ้วจนไปถึงบนสวรรค์ ครุฑชั้นสูงเป็นครุฑที่เกิดแบบโอปปาติกะคือเกิดแล้วโตทันทีมีขนสีทองมีเครื่องประดับแบบเทพบุตรเทพธิดามีชีวิตอยู่เหมือนเทวดาแปลงกายได้จะเสวยสุธาโภชก็คืออาหารทิพย์ ครุฑบางประเภทผูกเวรกับนาคจะกินนาคเป็นอาหารบางชนิดก็กินผลไม้หรือกินสัตว์ต่างๆก็หวังว่าคลิปนี้จะให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์และช่วยคลายความสงสัยให้กับหลายๆคนช่วยแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานกันด้วยนะขอเจริญพร